สวัสดีครับ ผมชีวิตจิรกุลนะครับผมชื่อเล่นชื่อว่าแวนนะครับผมเป็น Software Engineer นะครับผมของบริษัท Classmethod Thailand นะครับผม ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาอธิบายวิธีการติดตั้ง Amazon Linux นะครับผมบน Service EC2 นะครับแล้วก็มีการเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ด้วยโปรแกรม PuTTY ครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากจะให้ทุกท่านเข้าใจเกี่ยวกับ AWS ก่อนนะครับว่า AWS เนี่ยคืออะไรนะครับผมโดย AWS เนี่ยย่อมาจาก Amazon Web Service นะครับผมณปัจจุบันเนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์ม Cloud อันดับหนึ่งของโลกแล้วนะครับผม มีพื้นที่การใช้งานครอบคลุมทั่วโลกนะครับผมแล้วก็มีบริการหรือ service ต่างๆให้เราใช้งานมากกว่า 200 รายการเลยนะครับผม ซึ่ง service ที่เราจะใช้งานในวันนี้นะครับผมก็จะเป็น service Amazon EC2 นะครับผมหรือว่าชื่อเต็มก็คือ Amazon Elastic Compute Cloud นั่นเองนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์บนระบบ Cloud แล้วก็มีบริการประมวลผลข้อมูลพร้อมใช้งานรวมถึงประสิทธิภาพสูงด้วยนะครับผมเราสามารถเลือกระบบปฏิบัติการได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Linux เป็น Windows หรือว่าจะเป็น Mac OS ก็สามารถใช้งานบน EC2 ได้ครับ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้เนี่ยผมเราก็จะใช้งานบน AWS Management Console นะครับผมหรือก็คือหน้าต่างที่ใช้ในการจัดการฟังก์ชันต่างๆของ AWS นะครับผมซึ่งคุณสมบัติเกือบทั้งหมดของ AWS นะครับผมเราสามารถใช้งานได้ผ่านเว็บเบราว์เซอร์เลยนะครับผมนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีแอปมือถือนะครับผมที่ทำให้เราสามารถใช้งาน AWS ได้ขณะเดินทางนะครับผมก็เป็นอะไรที่ง่ายและก็สะดวกมากๆเลยนะครับผม โอเคครับถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับผมก็ให้เราเข้าไปที่ AWS Management Console นะครับ แล้วก็ search ชื่อ Service EC2 นะครับผมที่เราต้องการจะใช้งานครับ พอเข้าไปที่หน้า EC2 แล้วนะครับผมอันดับแรกที่เราต้องทำเนี่ยก็คือการสร้าง Key Pair นะครับผมซึ่งจะอยู่ในหมวดหมู่ของ Network and Security นะครับผมแล้วก็เลือก Key Pair ได้เลยครับ ในส่วนของการสร้าง Key Pair นะครับผมก็จะเป็นการสร้างกุญแจที่เข้ารหัสนะครับผมใช้ในการเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์นะครับผมถ้าเกิดเราไม่มี Key Pair นี้นะครับผมเราก็ไม่สามารถเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับผม ในส่วนของการกำหนดชื่อ name นะครับผมผมก็จะกำหนดเป็นชื่อเดียวกับ instance นะครับผมก็จะเป็น EC2 server ครับ และในส่วนของ private key file format นะครับผมก็จะมีให้เลือกด้วยกัน 2 format นะครับผมจะเป็น .pem กับ .ppk นะครับผมแต่ในครั้งนี้เนี่ยเราจะทำการเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ด้วยโปรแกรม PuTTY นะครับผมเราก็จะทำการเลือกไฟล์ .ppk นะครับผมสำหรับใช้งาน PuTTY โดยเฉพาะครับ จากนั้นก็กด create key pair ได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับผมเราก็จะได้ไฟล์ key pair มาแล้วนะครับผมอยู่ในช่องดาวน์โหลด อันดับต่อไปครับผมเราก็จะมาทำการ run instance นะครับผมก็ให้เราเข้าไปที่ เมนู instance ได้เลยนะครับผมแล้วคลิก run instance ครับ ในส่วนของ name นะครับผมก็จะกำหนดเป็น EC2 server นะครับผมชื่อเดียวกับ key pair เลย แล้วก็ทำการ add tag ลงไปนะครับผมก็จะได้เป็น tag name แล้วก็ value EC2 server นะครับ แล้วพอเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะผมก็จะเป็นในส่วนของระบบปฏิบัติการต่างๆนะครับผมก็จะมีให้เราเลือกใช้งานมากมายเลยครับผมตั้งแต่Linux Mac OS Ubuntu Windows แล้วก็ Red Hat นะครับผมซึ่งในครั้งนี้ผมก็จะใช้งานเป็น Linux นะครับผมแล้วก็เป็นตัว Linux 2 AMI นะครับผม แล้วพอเราเลื่อนลงมาในส่วนของ Instance Type นะครับผม ในส่วน Instance Type นะครับผมจะเป็นสเปคของเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผมก็จะมีให้เราเลือกใช้งานหลายรูปแบบเลยนะครับผมขึ้นอยู่กับความต้องการของเราเลย แต่ในครั้งนี้เนี่ยผมก็จะใช้เป็น T3A Nano นะครับผม ก็จะเป็นตัว CPU 2 นะครับผมแล้วก็ RAM 0.5 GB ครับ และในส่วนของ Key Pair ตรงนี้นะครับผมก็ให้เราเลือก Key Pair ที่เราสร้างไปก่อนหน้านี้ได้เลยครับ จากนั้นมาในส่วนของ Network Setting นะครับผมให้เราทำการแก้ไข Network Setting ตรงนี้นะครับผม สิ่งที่เราต้องแก้ไขเลยก็คือในส่วนของ Security Group Name นะครับผมเพราะว่ากรณีที่เกิดเรามีการ run instance หลายตัวนะครับผมตัว Security Group Name เนี่ยจะเป็นอะไรที่สับสนมากๆเลย เราก็ต้องตั้งชื่อให้เป็นชื่อเดียวกับ instance ที่เราใช้งานครับ EC2 Server นะครับผม รวมถึงตัว description ด้วยนะครับผม จากนั้นลงมาในส่วนของ inbound security group rule นะครับผม ในส่วนนี้นะครับผมตรง source type เนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้เป็น my IP นะครับผมก็คือกำหนดเลยว่ามีแค่ IP เครื่องเรา IP เดียวเท่านั้นที่มีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงเซิร์ฟเวอร์นี้ได้ สามารถเข้าใช้งานเซิร์ฟเวอร์นี้ได้ครับ แล้วก็ในส่วนของ storage ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลของตัวเซิร์ฟเวอร์เรานะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเราเลือกเป็น Linux เนี่ย default เนี่ยก็จะเป็น8 GB นะครับผม แต่เราก็สามารถเลือกที่จะเพิ่มได้นะครับว่าเราต้องการจะให้พื้นที่การจัดเก็บข้อมูลเนี่ยมีมากกว่า8 GB หรือเปล่านะครับผม แต่ในตัวอย่างเนี่ยผมก็จะเลือกเป็น8 GB ตามค่ามาตรฐานนะครับ แล้วผมก็จะกด run instance ได้เลย หลังจากที่กด run instance เรียบร้อยใช่ไหมครับผม ทีนี้เราก็จะได้ instance ขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้สถานะขึ้นเป็น running แล้วนะครับผม ทีนี้อันดับต่อไปครับผม ผมก็จะทำการเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์นะครับผม เชื่อมต่อ instance นี้โดยใช้โปรแกรม PuTTY ครับ ผมก็จะเปิดโปรแกรม PuTTY ขึ้นมานะครับ แล้วก็สังเกตในส่วนของ host name นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราใช้ public IP นะครับผมที่ได้จากการสร้าง instance มานะครับผม ตรงนี้นะครับผม copy มาได้เลย แล้วก็ใส่ในส่วนของ host name ครับ ในส่วนของ save session ผมก็จะ save เป็นชื่อ EC2 นะครับผม หลังจากที่เราใส่ตัว public IP ลงไปใน host name เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผม ก็ให้เราคลิกไปดูในส่วนของ connection ตรงนี้นะครับผม ให้เราเปลี่ยนจากเลข 0 เป็นเลข 60 นะครับผม แล้วก็มาดูในส่วนของ Data ด้วยนะครับผม Auto Login Username เนี่ยให้เราใส่เป็น EC2-user นะครับผม ก็จะเป็นตัว username default ที่เราตั้งค่าสำหรับ EC2 นะครับ แล้วต่อมานะผมก็จะเป็นในส่วนของ SSH นะครับผมตรงนี้นะครับ ให้เรากดขยาย SSH ขึ้นมานะครับผม แล้วก็มาดูในส่วนของ Authentication นะครับผม ตรงนี้นะครับผมเราต้อง browse ไฟล์ key pair ที่เราสร้างไปก่อนหน้านี้เข้ามานะครับผม ถ้าเกิดเราไม่มีการ browse ไฟล์ key pair ที่สร้างมาก่อนหน้านี้นะครับผม หรือว่าไม่มีไฟล์ key pair ที่เป็นนามสกุล .pbk เลยเนี่ย เราก็ไม่สามารถใช้งานเซิร์ฟเวอร์ได้ครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็จะกลับไปที่ในส่วนของ session นะครับ แล้วก็ทำการเซฟการตั้งค่านะครับผม แล้วผมก็จะกด Open เพื่อทำการเชื่อมต่อนะครับผม ครับ ทีนี้เราก็สามารถใช้งาน EC2 Server ที่เราสร้างใน Instance EC2 ได้แล้วนะครับผม เมื่อโปรแกรมแสดงหน้านี้ออกมานะครับผม ก็หมายความว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อไปยัง Amazon Linux Server ได้แล้วนะครับผม เราสามารถตั้งค่าต่างๆได้นะครับผม หรือว่าจะทำการอัปเดตแพ็กเกจก็ได้นะครับผม สำหรับใครที่กำลังศึกษาหรือเริ่มต้นใช้งาน AWS อยู่นะครับผม หรือว่าอยากฟังภาพรวมการทำงานทั้งหมดเนี่ย ผมก็แนะนำให้เข้าร่วมงานสัมมนาฟรีของทางบริษัทเรานะครับ และหากอยาก training ตัวต่อตัวฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับผม ก็สามารถลงทะเบียนเข้าร่วม training หรืองานอบรมของเราได้เช่นกันครับ ซึ่งเราก็จะมีการเปิดบริการเป็นรอบๆไปนะครับผม และสุดท้ายนะครับผม ผมก็อยากจะขอฝากบล็อกและบทความเกี่ยวกับ AWS นะครับ ที่ทางทีมงานของเราเนี่ยเขียนขึ้นมาเพื่อนำเสนอและอธิบายขั้นตอนการทำงานต่างๆของ AWS ครับ สามารถเข้าไปดูเนื้อหาทั้งหมดใต้ description ได้เลย ถ้าชอบเนื้อหาเหล่านี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับ บ๊ายบาย